น่าจะถ่ายให้
วัดพระโต บ้านปากแซง นี่นะกำลังเข้าแล้วคุณนะ สร้างโบสถ์ใหม่คุณนะ
วันนี้วันพระมาทำบุญ
รถคันนี้ก็มาเหมือนกันนี่
กระบะเต้ แต่เขาขายของเยอะเนาะที่นี่ เรามา
ตลอดแล้วจะมีตลอดเพราะเขามีงานตลอด
ที่นี่เหรอ
ใช่
ว้าว ฮาโลวีน บ้านผีสิง
ฮาโลวีนนะแฟนนะ
ฮาโลวีนเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ว่าอะไรนะเมื่อกี้วินวีน
<laughs> โอ้โห มีตะกร้ากบอันนี้ โอ้ย เยอะแยะไปมากเลย
ฮาโลวีน
ทั้งเฮ็ดบุญทั้งเที่ยว กว่าสิมาฮอดก็สิริสุขลงน้องอยู่เทื่อหนึ่ง
หลงทาง
GPS สุกเข้าไปหมู่บ้านดินแดง เลยได้ออกมาดินดำ อิหยังก็พญานั่นนะ พี่จี้ปากวะ GPS มันฟ้าลงหนอง จีพีปาก พี่ปาก เดี๋ยวติดตามไปดูอีกครับ
สุดเขตแดนสยาม
วิดีโอรูปพ่อ กดยังนะ โอ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สุดเขตแดนสยาม ร้อนมาก ร้อนแบบแสบๆผิว ใช่ค่ะ อันนู้นก็เป็นด่านจ้ำไง
คืออหย่างคุณกลางน้ำ
คืออะไร
เดี๋ยว คลื่นน้ำหรือเปล่าหรืออะไร พี่ก้อยมาดู
ไม่มีอะไรหรอก มาหลอกให้ฉันดู พี่น้อง ตอนนี้เรามาวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื๊อนะคะพี่น้อง
คันลาย มันสิตกเด้
มาเอาบุญนำกัน ที่เจ้าเคยไปปล่อย เห็นไหมเป๊ะ ตอนนั้นเจ้าก็เคยลง
ใช่
ทานค่ะ ท่าน้ำ พี่น้องนะ แม่น ไปเข้าไปไหว้
โอ้ คัน
ได้ ได้ เร็วๆ มา
คันลาย
มันยาก
ปล่อยนะพี่ก้อย ก็จะปล่อยปลาละ
เดี๋ยวก่อนขึ้นไปไหว้ ป้าไหว้ก่อน
ขึ้นไป
นี่ไงทางถอดรองเท้าตรงไหนไม่รู้ นู่น นู่น รองเท้าไว้นู่น รองเท้าไว้นู่น นี่เอามาไว้นี่ พุ้นดอกไม้ตรงนู้นนะ เห็นไหม อ่ะ พี่มาเอาดอกไม้แล้วพี่ นี่ไง นี่ค่ะพี่น้อง มาวางไว้ปะ เบิ่งพ่อกับแม่ ตะกี้ก็มาลำถวายอยู่ค่ะ มากับแม่โสภา พิมพ์ศรี กับไอ้คุณหน่อย เสนาพันธ์ เคยมาถวายเสียงอยู่ค่ะ
ชื่อหยัง
ชื่อว่าก้อย เรืองแสนค่ะ หมอลำซิ่งมาจากเนเธอร์แลนด์
อ๋อ
มากับแม่โสภาเรื่อยเลย
โอ้ จำอยู่แม่โสภา
จ้ะ
แต่หลวงพ่อผู้เก่าเพิ่นสนิทกัน ถูกกัน
ค่ะ
โสภา
โสภา แสงดาว จ้ะ โสภา พิมพ์ศรี แสงดาว พิมพ์ศรี แม่น ค่ะ ก็เลยว่ามา มา ว่าซั่น เฮ็ดถนนมาใหม่เจริญขึ้นเนาะค่ะ
ลงนำคน
ห่วย ไปมา มันแม่นบ่ ว่าซั่น GPS พาให้เลี้ยวตกลงไปทางแดง จังว่า
ตั้งนะโมกันสามจบ
ค่ะ สาธุพี่น้อง สาธุพี่น้อง บ่ได้ค่ะ บ่มีผู้จับกล้องให้ เคยมาลำอยู่พี่น้อง มาลำทานเสียง วันที่ 24 มั้ง น้องใหม่พัชรีนะคะ มางานทั้งทีพี่น้อง เอฟซี อย่าลืมมาเบิ่งเด้อ มาเฮ็ดบุญหลายๆ อะไรคะ
ลูกไปปล่อยปลา ปล่อยอยู่เต็ม จะปล่อยปลาไหล ปลาไม่ได้กิน
ก็ปล่อยสิแฟน
ปล่อยปลาจะกินไม่ได้
ครับผม
ไป ลงบ่
แฟนไปปล่อยเผื่อด้วย มันร้อน อนุโมทนาบุญด้วย นี่จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ ไป มันร้อนเลยพี่น้อง ร้อนมากเลย ก็เลยจะให้แฟนไปปล่อยให้ เอามาให้อธิษฐานด้วยนะ เอามาให้อธิษฐานด้วยนะ นี่แหละ โอ้ย แฟนไม่ได้ แฟนต้องไปถ่ายหน้าพระเจ้าใหญ่องค์ตื๊อแล้วก็ขอพรนะ
พอแล้ว
ไม่ได้ นู่น หน้าพระเจ้าใหญ่องค์ตื๊อ
พอแล้ว
มาขอพรนำเพิ่นให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง ไปทางใดก็ให้มีคนฮักคนแพง ทำมาหากินก็ขอให้ไหลให้คล่อง เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ญาติพี่น้อง เลี้ยงผัว <laughs> เลี้ยงเปเป้ เลี้ยงใครนะ ฮะ เลี้ยงผัว เลี้ยงอะไรนะ เลี้ยงแฟนก็ให้อันฮู้คุณค่าของเงิน แล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮง อย่าให้เจ็บให้ไข้ เงินคำก็ให้ต่อยอดคือต่อนี่พี่น้อง ต่อขึ้นไปเรื่อย แล้วก็พี่น้องเอฟซีทางบ้าน อยู่ดีมีแฮงเด้อ ผู้เข้ามาเบิ่งคลิปก็ขอให้ร่ำให้รวย พุ้นละ แนวใดดีๆ ก็อธิษฐานเอาล่ะพี่น้อง ผู้บ่ได้มาก็ยกมือสาธุเอา น้องก้อยได้มีโอกาสได้มา มันอยู่โรงแรมเขมราฐ อยู่ไม่ไกลนะ แล้วก็เลยมาไหว้ขอพรก่อนวันเกิด 26 ตุลา เพราะว่า 26 ตุลานี้เราถวายพระเพลที่วัดวาริน กับข้าว 100 กล่อง ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ มีไอศกรีมด้วย ถ้าเบิ่งพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ถือว่าบุญหลายสายยาว ได้มา เมื่อคืนนี้อยู่ เมื่อวานอยู่โขงเจียมนะ อำเภอโขงเจียม วันนี้เรานอนอยู่ที่เขมราฐ แล้วก็มีโอกาสได้มาวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื๊อ วัดปากแซง ซึ่งก้อยเรืองแสนเคยมาลำนะ บุญ เคยมาเป็นหมอลำซิ่งค่ะพี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่ว่าน้องก้อยเคยมา สมัยแต่กี้ที่น้องก้อยเคยมา น้องก้อยเคยถืกแบบว่า เขาเจ้าเฮ็ดของใส่ให้จั่งใดนี่ น้องก้อยก็บ่ เราก็ไม่ได้เชื่อ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ลบหลู่นะ เป้ ตอนนั้นพี่ก้อยมา พี่ก้อยเป็นคือเมารถนี่ พี่ก้อยเมารถ พี่ก้อยลงฮาก ฮากแตก ฮากไหลลงไปพุ้นเป้ ฮากไหลลงไปในแม่น้ำโขงเลย อยู่หน้าพระเจ้าใหญ่องค์ตื๊อนี่แหละพี่น้อง ฮะ
อยู่นี่เหรอ
แม่น อยู่นี่เลยมา มันเป็นคือเมารถนี่ มันเป็นคือเฮาวิ่งรถนะพี่น้อง อยู่ดีฮากไหลออก มีแต่แนวดำๆ คือจั่งคือเฮากินข้าวแล้วไหลลงแม่น้ำโขงพุ้นนะ นี่พี่น้อง นี่ หลายปีแล้ว เป็น 10 20 ปี 20 กว่าปี ฮากไหลลงไปเลย เพิ่น บาดนี้พระอาจารย์อยู่วัดเพิ่นก็เลยว่า อันเจ้าถืกของมาตั๋วนี่ เพิ่นว่า เออ ถืกคนเฮ็ดใส่ตั๋วนี่ เพิ่นว่า เออ ของบ่ดีตั๋วนี่ เอามันออกไป เพิ่นว่า ของบ่ดีว่าซั่น ฮากไหลฮากพุ่งลงเป็นคือเมารถนี่ คือจั่งข่อยบ่ค่อยได้กินอิหยัง ฮากไหล ข่อยออกเบิดไส้เบิดพุงวะพี่น้อง บาดนี้เพิ่นก็เอาน้ำมนต์ให้กินนะพี่น้อง เพิ่นเอาน้ำมนต์ให้กินแล้วก็มีแฮงขึ้นมา ตอนแรกเป็นคือวิ่งนี่นะ เป็นคือวิ่งคือเมารถนี่นะพี่น้อง เฮาบ่ฮู้เนาะ วันนี้บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่ก็ได้ถวาย เพิ่นก็เอาน้ำเอาในเอาของอยู่มาให้เฮากิน เพราะว่ามัน
อันนั้นตั้ง 17 ตัว
อะไร
คนเกิดวันพุธกลางวันปล่อยปลาไหล 17 ตัว
ก็ 17 ตัว เขาก็มี 17 ตัว
มันสิบ่แพงปะตัว
ตัวเล็กนิดเดียวเองแฟน ตัวเท่านิ้วก้อยนี่
มันสิบ่แพงบ่
ไม่แพง ไปถามเขาดูสิ
ช่วยเสริมเรื่องการ
โอเคจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณพี่น้องที่การติดตามเด้อ อันนี้ค่ะ สิมาเว้าสู่ฟังนิดหน่อยเนาะ ก็เป็นคนเว้าบ่ได้บรรยายอิหยังมากมาย เพราะเราพูดแบบว่าคร่าวๆ รวมๆ ให้ฟังนะ ว่าประสบการณ์ในชีวิต โอเคจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง
เขาบอกให้ปล่อยในน้ำตื้นในน้ำมัน
เอาก็ที่น้ำตื้นมันก็ลงไปลึก แล้วแต่ แฟนบ๊ายบายก่อน